ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายมนัญชัย จันทฤทธิ์ครับ อายุ 40 ปี มาจากจังหวัดอุดรธานีครับ
ในครั้งที่สองไปได้ไกลพอสมควร
ครับ
ทำยังไงมีอะไรผลักดันให้กลับมาอีกครั้ง
เป็นคนมักร้องเพลงครับผม
มักเนาะค่าใจ
แล้วก็มีความสุขครับผม
แล้วงวดนี้ละตั้งความหวังไปซ้ำไหน
70% ครับ
ครับเป็นแชมป์ปะ
อยากครับ
<laughs>
ครับ ซุมื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานก่อสร้างครับบ่ได้อยู่บ้านครับ เพราะว่าฐานะที่บ้านบ่ค่อยดีครับพ่อก็เสียตอน10 ขวบ แต่ว่าผมก็เป็นคนมักฟังเพลงมักร้องเพลงมาตั้งแต่น้อยครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยมีโอกาสได้ร้อง เพราะว่ามันต้องเฮ็ดงานตลอดครับเฮ็ดงานก่อสร้างมันบ่ค่อยมีเวลาได้ซ้อมได้หยังเลยครับ แล้วก็โอกาสที่สิไปก็น้อยครับผม เพราะว่าบ่มีรถมีหยังไปประกวดคือคนอื่นเขา ก็ฝันจริงๆก็คืออยากเป็นนักร้องครับผม แต่ก็บ่มีโอกาสได้เป็น แต่จริงๆก็อยากให้ทุกคนซอยเชียร์ซอยสนับสนุนครับผมให้ฝันของผมเป็นจริงบ้างครับผม
สีห้องเพลงอย่างครับ
สั่งนางครับ
สั่งนางมนต์สิทธิ์คำสร้อยเลยนะ
ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ขอดนตรีครับ
แก้วตาหันมาฟังพี่จะบอก เจ้าจงตั้งใจฟังไว้ให้ดี ความรักที่พี่มอบไว้ให้นี้ พี่ยินยอมพร้อมพลีให้แด่แม่นาง หมดใจไม่มีเหลือให้ใครต่อ พี่จะขอพักดีไม่มีจืดจาง วอนน้องอย่าให้พี่ต้องผิดหวัง ถึงคราวเหินห่างพี่ขอสั่งนางก่อนลา ไล่นี้อย่าให้ใครมาก่อ มือนี้อย่าให้ใครมาจับ หน้าผากนี้อย่าให้ใครมาจูบ แก้มนี่อย่าให้ใครลูบคลำ
กลับมารอบนี้รู้สึก รูปหล่อกว่าเก่าเนาะ ราศีนักร้องจับแล้วล่ะคือเบิ่งทรง ขอความเห็นพิสูจน์ครับ
ค่ะก็ไม่มีอะไรจะแนะนำในเรื่องการร้องเพราะว่าทางพี่หนุ่ยเอง ก็ยังคงความเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ร้องได้ดีอยู่แล้วในเรื่องของความสามารถ นะคะขอบคุณที่กลับมาอย่ายอมแพ้มันนะพี่นะ นะคะสู้ๆนะคะชื่นชมกับพี่
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่โน้ตครับ
คุณหนุ่ยครับกลับมาเที่ยวนี้ทั้งรูปร่างหน้าตาบุคลิกต่างๆมันดีขึ้นเป็นกองเลยส่วนการร้องมันก็ยังดีเสมอต้นเสมอปลาย รอบเนี้ย ยังไงมันก็สบายอยู่แล้วสำหรับคุณหนุ่ย รอบต่อไปเท่านั้นมีประสบการณ์อยู่แล้วนี่ว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะทะลุทะลวงเข้าไปให้ลึกกว่านี้ได้
เห็นตรงกันครับยังเพราะเหมือนเดิมแต่มีความรู้สึกว่าระวังมากขึ้นจนพลังมันเบาลง เอาให้เต็มที่ก็นี่ ตอนนี้เริ่มห่วงรอขึ้น นะครับจะไปเผลอห่วงหล่อนะครับความเป็นธรรมชาติเท่านั้นคือยี่ห้อของเราครับ
ขอบคุณครับ
ครับ พร้อมกันเลยนะฮะ
ครับผม
พร้อมกันนะ
ครับ
<laughs> ผ่าน
ผ่านจ้า
ผ่านครับ
ครับขอบคุณครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ย
ดีใจ
อืม
สารไหลนะ สาร
ตื่นเต้นคือเก่าเด้
นี่ตื่นเต้น
ตื่นเก่าแม่น เพราะว่ามันจังไดล่ะมาหาอาจารย์บ่ล่ะดีแล้วที่ว่าเฮ็ดได้ส่ำนี้เพราะว่าขึ้นไปที่แรกอาจารย์ตื่นเต้นแต่ว่า
ได้หอดสองไหลวะเนาะว่าคือมันคิดอยู่ดีว่า
ควบคุมเจ้าของได้ดี
แต่ว่าผ่านสามไหลก็
ปกติว่าย่านเสียงเบิดมาล่ะแต่ว่าก็โอเคแล้วถือว่าดีดีไปเฮาไปกลับไปบ้านไปพักผ่อนซ้อมร้อง
ขี่เลยเต็มที่เลย
พักดีไม่มีจืดจาง วอนน้องอย่าให้พี่ต้องผิดหวัง ถึงคราวเหินห่างพี่ขอสั่งนางก่อนลา ไหลนี้อย่าให้ใครมาก่อ มือนี้อย่าให้ใครมาจับ หน้าผากนี้อย่าให้ใครมาจูบ แก้มนี่อย่าให้ใครลูบคลำ
กลับมารอบนี้รู้สึก รูปหล่อกว่าเก่าเนาะ
แก้วตา หันมาฟังพี่จะบอก เจ้าจงตั้งใจฟังไว้ให้ดี ความรัก ที่พี่มอบไว้ให้นี้ พี่ยินยอมพร้อมพลีให้แด่แม่นา หมดใจ ไม่มีเหลือให้ใครต่อ พี่จะขอ
เสียตอน10 ขวบ แต่ว่าผมก็เป็นคนมักฟังเพลงมักร้องเพลงมาตั้งแต่น้อยครับแต่ว่ามันบ่ค่อยมีโอกาสได้ร้อง เพราะว่า มันต้องเฮ็ดงานตลอดครับเฮ็ดงานก่อสร้างมันบ่ค่อยมีเวลาได้ซ้อมได้หยังเลยครับแล้วก็โอกาสที่สิไปก็น้อยครับผมเพราะว่าบ่มีรถมีหยังไปประกวดคือคนอื่นเขา ก็ฝันจริงๆก็คืออยากเป็นนักร้องครับผมแต่ก็บ่มีโอกาสได้เป็น แต่จริงๆก็อยาก ให้ทุกคนซอยเชียร์ซอยสนับสนุนครับผมให้ฝันของผมเป็นจริงบ้างครับผม
สีห้องเพลงอย่างครับ
สั่งนางครับ
สั่งนางมนต์สิทธิ์คำสร้อยเลยนะ
ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ขอดนตรีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายมนัญชัย จันทฤทธิ์ครับอายุ40 ปี มาจากจังหวัดอุดรธานีครับ
ในครั้งที่สอง ไปได้ไกลพอสมควร
ครับ
ทำยังไงมีอะไร ผลักดันให้กลับมาอีกครั้ง
เป็นคนมักร้องเพลงครับผม
มักเนาะค่าใจ
แล้วก็มีความสุขครับผม
แล้วงวดนี้ละตั้งความหวังไปซ้ำไหน
70% ครับ
ครับเป็นแชมป์วะ
อยากครับ
<laughs>
ครับตัวมือในการมาเฮ็ดงานก่อสร้างครับบ่ได้อยู่บ้านครับ เพราะว่าฐานะที่บ้านบ่ค่อยดี ครับพ่อก็
ราศีนักร้องจับแล้วล่ะคือเบิ่งส่ง ขอความเห็นพิสูจน์ครับ
ค่ะก็ไม่มีอะไรจะแนะนำในเรื่องการร้องเพราะว่าทางพี่หนุ่ยเอง ก็ยังคงความเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ร้องได้ดีอยู่แล้วในเรื่องของความสามารถนะคะขอบคุณที่กลับมาอย่ายอมแพ้มันนะพี่นะ นะคะสู้ๆนะคะชื่นชมกับพี่
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่โน้ตครับ
คุณหนุ่ยครับกลับมาเที่ยวนี้ทั้งรูปร่างหน้าตาบุคลิกต่างๆมันดีขึ้นเป็นกองเลยส่วนการร้องมันก็ยังดีเสมอต้นเสมอปลาย รอบเนี้ย ยังไงมันก็สบายอยู่แล้วสำหรับคุณหนุ่ย รอบต่อไปเท่านั้นมีประสบการณ์อยู่แล้วนี่ว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะทะลุทะลวงเข้าไปให้ลึกกว่านี้ได้
เห็นตรงกันครับยังเพราะเหมือนเดิมแต่มีความรู้สึกว่าระวังมากขึ้นจนพลังมันเบาลง เอาให้เต็มที่ก็